บูไลฟ์อยู่น้องบูบอกคิดถึงลุงเมื่อไหร่จะมากับข้าว
KFC กูจ่ายตังค่ากุ้งโดนัทไปอยู่ไหน
ไม่ใช่แค่โดเนทให้มุงมันหายากนะเวลาที่ต้องการ20
ไอ้สามมึงดูถุงครบยังมันมีถุงตกเปล่า
บาทมาโดให้มุง
มันของกูไม่ครบนะเนี่ย
ก่อนออกศึกข้านึกแต่รักก่อนสตรีมข้าเอาเม่นหมามาปะ ลุงเอส่งลูกน้องไปล้อม KFC เลยครับ อุ้ยแล้วมันเท่ดีผมว่ามันเจ๋งอะเลยใส่
ครับไอ้ KFC ได้ทูสารยาไหมครับ
ตามิดรู้ยัง
เมื่อกี้สั่งKFC เข้าไปแล้วกุ้งโดนัท2 ชิ้นแต่ไม่ได้ของมานะครับ
ค่ะลูกค้าขาดกุ้งโดนัท 2 ชิ้น
มาจากไลน์น้องบูครับลุง
ใช่ครับ มีข้าวแกงเขียวหวานแล้วไก่2 ชิ้นแล้วก็กุ้งโดนัท2 ชิ้นคิดตังค์มาแล้วแต่ไม่ได้
ลูกค้าสั่งผ่าน
แก๊ป
ผมเห็นโดนัทกุ้งกลางถนน
หรือว่าสั่งหน้าเคาน์เตอร์
แก๊ปครับ
เก็บมากินฟินจัด
แก๊ป
สั่งผ่าน Grab นะครับขออนุญาตทราบใบ
ใช่
อ้ายอิ่มแปรไร
เสร็จที่ลูกค้าได้ไปไหมครับลูกค้า Grab เรียกอะไรครับ
ลองเดินไปถามที่กรมศิลปากรดูครับ
GF 200ครับเนี่ยในบินก็เขียนว่าชิมโดนัทไป2 ชิ้นด้วยครับ
Grab 200นะครับสักครู่นะครับลูกค้า
ใช่
อันนี้ลูกค้าก็คือไม่ได้กุ้งโดนัทไปนะครับ
ไม่ได้ครับ
ลูกค้าสะดวกรับเป็นสินค้าคืนหรือว่ารับเป็นเงินคืนครับ
สินค้าคืนใครจะมาส่งให้ครับ
ก็พนักงานก็จะเป็นจ้างที่ไรเดอร์หรือว่าเป็นพนักงานไปส่งให้ครับลูกค้า
พนักงานต้องเสียตังค์เองวะฮะ
อะไรนะครับ
พนักงานต้องเสียตังค์จ้างอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อ๋องั้นไม่เป็นไรครับงั้นเอาเปลี่ยนเป็นตังค์คืนให้ก็ได้ครับ
ได้ครับลูกค้าขออนุญาตทราบเป็นเลขบัญชีลูกค้าครับ
ครับผมคืน เอาต้องโอนเข้าเลขบัญชีเลยครับ
ใช่ครับลูกค้า
อ๋องั้นไม่เป็นไรครับถ้างั้นมันดูยุ่งยาก
พี่ครับมันจะหนออกกินฟรีครับ
ไม่เป็นไรครับลูกค้าอันนี้มันต้องเป็นความรับผิดชอบของพนักงานอยู่แล้วครับลูกค้า
อ๋อไม่เป็นไรครับพอดีผมทำงานอยู่ครับพอดีผมทำงานอยู่ด้วยมันเลยยุ่งยากหน่อย
อ๋อ
เลขบัญชี
ถ้างั้นถ้า ไว้โอกาสหน้าถ้าลูกค้ามา ใช้บริการที่ร้านนะครับลูกค้ารบกวนเก็บใบเสร็จไว้แล้วก็ แจ้งที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับลูกค้า
ครับครับครับ
ครับอันนี้ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาไว้กินเลยครับผมเลี้ยงแล้วกัน ครับผม
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
กุ้งโดนัทกูอะกูอยากกินกุ้งโดนัท
มุ้งโดนาเถอยู่แอวไหน
กุ้งโดนัทอยู่ไหนอะ
ผมหัวหน้าสมาคมทวงคืนโดนัทกุ้งแห่งประเทศไทยรบกวนตอบกลับมานะครับจะช่วยเดินเรื่องให้
สมาคมพ่อ
อย่าให้รู้นะว่าในสายคือแอดในวางแผนเป็นพระเอกไอเวน
สมาคมเหี้ยอะไรคือกุ้ง
กุ้ง